ไป งั้นกินไหมเอาเลย
กินไม่ลงอะพี่ เหม็นเนยจะอ้วก
เรื่องมากว่ะเอาไหม พ่อกินเองโอ้โห ของดี
พี่เผือกจ๊ะ พี่เผือกอะไม่อยากจะกินอาหาร Thai บ้างเหรอจ๊ะ
โอ้อยากพี่ว่าใครก็ไม่อยากกินอาหาร Thai แต่เนี่ยมันหาง่ายรู้เปล่าแล้วก็ถูกอาหาร Thai มันแพง มีแค่นี้ กินอาหารนู่นอาหารเนี่ย
อืมพี่เผือกถ้าเกิดว่าพี่นะหากับข้าว Thai ให้ลิได้นะจ๊ะเดี๋ยวลิจะทำให้กินเองนี่พี่ลองนึกดูสิจะมานั่งกินทำไมพวกเนยอย่างนี้นะถ้าเราได้กินส้มตำปูนะส้มตำกุ้งตำแตงรสแซ่บพี่โอ้โหนี่แกต้มโคล้งปลากระบอกต้มยำกุ้งต้มยำโป๊ะแตกนะถ้าได้ผักบุ้งนะพี่เชื่อปลาผัดไผ่แดงให้นะแล้วกุ้งนะแล้วก็เอามาทำกุ้งแช่มะนาวปลาหมึก
พอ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 ให้เองพอเลยมาลิ คืนนี้สาธยายต่อนะเว้ย
ข้ากระเดือยจานนี้ไม่ลงอ่ะ
อืม
เอาไว้ให้หาซื้อมาให้แล้วกัน ถ้าหาได้นะเว้ย
อืมพี่เผือกกันน่ารักที่สุดเลยหามาให้ได้นะจ๊ะเดี๋ยวลินะจะโชว์ฝีมือแม่ครัวเก่าให้ดู
อืม
เดี๋ยวทานข้าวที่ร้านเจ๊พูนเสร็จไปดูหนังกันนะ โอเค เชิญครับ
Okay, take your time.
โอ้เจ๊วันนี้ร้านคนแน่นมากเลยนะครับเนี่ย
อืม เยอะ พาแฟนมาด้วยเหรอ
เออ
Hi Auntie ปยูน ไม่ใช่ปยูนฉันชื่อผะอูน เหรอคะพอดีชื่อมันจำยากค่ะไม่เห็นจะยากเลยใครก็เรียกกันได้ นี่ถ้าจะมากินข้าวเราก็ต้องรอนะโต๊ะไม่ว่างเลยนะจอนยังมีคิวต่อเยอะเลยแต่เจ๊ว่า ไปกินวันหลังดีกว่ามั้ง
ไม่เป็นไรครับ
เจ๊ครับโต๊ะไหนเรียกเช็คบิลฮะ
เออไปเดี๋ยวนี้คนลาออกเจ๊นะต้องเสิร์ฟเองต้องคิดเงินเองอู้ทำกับข้าวเองสารพัดเหนื่อยฉันจะเหนื่อย
งั้นผมช่วยเสิร์ฟก็ได้ครับ
Thank you แต่อย่ารบกวนเลยดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอกเจ๊
ไม่ต้อง
อ่ะแพท เข้าครัวเดี๋ยวช่วยเจ๊เขาเสิร์ฟหน่อย นะนิดเดียว แพท เดี๋ยวเดี๋ยวเราช่วยกันเสิร์ฟนะสนุกดีออก
ไม่เอาแล้วค่ะวันนี้จอนต้องพาแพทไปทานกลางวันนะคะไม่ได้ให้มาสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ ช่วยเจ๊เขาหน่อยเผื่อไงเราจะได้ ให้เจ๊เขาเลี้ยงข้าวเราฟรีไง
จอนนี่ก็แปลกนะวันนี้จอนต้องพาแพทมาทานกลางวันไม่ใช่ให้แพทมานั่งเสิร์ฟแบบนี้อ่ะ
งั้นก็แพทเก็บบิลแล้วกันนะจะได้ไม่เหนื่อย
ไม่เอาอะจอน เราไปทานที่อื่นกันเถอะนะที่ที่เนี่ยมีร้านอาหาร Thai ต้องเยอะแน่
คือ ผมผมอยากจะช่วยเจ๊เขาหน่อยอะวันนี้เขาไม่มีคนจริงๆอะนะ
งั้นจอนก็ช่วยคนเดียวก็แล้วกันแพทไปทานที่อื่นก็ได้
แพท แพท
แพท อ้าว ไม่ตามไงพี่จอน
ตามไปก็เท่านั้นแพทดื้อจะตาย
ใช่
อ๋อ
ใช่
ครับ
ทำอะไรอ่ะแขกก็สามมันโวยแล้วอ่ะกลับไปทำงานไปมันบอกอาหารช้า
ครับเจ๊
Sounds good. Morning, morning. โห สายเสือติด One order. เอาพี่นี่ออเดอร์ใหม่นะออเดอร์ใหม่อยู่นี่นะ Thank you. โอ้นี่
อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจ ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันที่
โอ้ ที่เดินขึ้นขึ้นเนินลงเนินมากี่ลูกแล้วเนี่ย ปวดขาไปหมดแล้ว ไม่น่ามาเลยกู โธ่ ไอ้เผือกไอ้เผือก มึงคนเดียว ถ้าหิวแล้วสิ จะไปหากินได้ที่ไหนแล้วเนี่ย ส้มตำแล้วซุปส้มไม้ซุปเหล็กลาบไก่ สัตว์นี่คงจะต้องลากันตลอดชีวิตเด้ โอ้
นะดื่มซะหน่อย
ขอบคุณครับ
แก้เหนื่อย หืมวันนี้ขอบใจจริงๆเลยนะจอนที่มาช่วยเจ๊อะไม่งั้นนะถ้าไม่ได้นายนะบริการไม่ทันแน่เลย ไม่รู้แขกมาจากไหนเยอะแยะเต็มไปหมด
ผมว่าเป็นเพราะ ร้านเจ๊อาหารอร่อย
อืม
ผมว่าถ้าแน่นงี้ทุกวันนะอีกหน่อยเจ๊ก็น่าจะเปิดสาขาสองสาขาสามได้แล้ว
โอ้ย
โอ้โหใช่เลยเจ๊ เปิดที่ แอล เอ แล้วก็เปิดที่กรุงเทพก็ได้นะครับ
<laughs> ไม่ไหวแล้วค่ะสาขาเดียวฉันก็แทบจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว เออแล้วจอนไม่ทำงานที่อู่วันนี้
อ๋อวันนี้ไม่มีงานฮะ
เหรอ เออแล้วหนูแพทย์อะหนูแพทย์หายไปไหนอะ
โกรธพี่จอแล้วมั้ง
อ้าว
เฮ้ย แม่แม่
เออยังไงก็แล้วแต่วันนี้เดี๋ยวจะต้องอยู่กินข้าวด้วยกันเพราะว่าเจ๊จะเลี้ยงใหญ่เนื่องจากว่าวันนี้เจ๊รักเละ
เฮ้ยเยี่ยม
อ่ะ
อืมเลี้ยงใหญ
รอเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในครัวก่อน
่
โหนี่เจ๊เลี้ยงใหญ่เต็มที่
เฮ้ย อาหาร Thai เออ แพงหรือเปล่าวะ